ตามที่เทศบาลตำบลsannamengโดยคณะกรรมการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลsannamengอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2564 นั้น บัดนี้คณะกรรมการเลือกตั้งได้ประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีตำบลsannamengตามมติในการประชุมครั้งที่ 57/2564 เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 48 ทศ แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2562 ก่อนที่นายกเทศมนตรีจะเข้ารับหน้าที่ให้ประธานสภาเทศบาลเรียกประชุมสภาเทศบาล เพื่อให้นายกเทศมนตรีแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลโดยไม่มีการลงมติ ทั้งนี้ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และในวันนี้ประธานสภาเทศบาลตำบลsannamengได้เรียกประชุมสภาเทศบาลเพื่อ